สวัสดีครับมาพบกับผมมักกินมาพี่น้อง มื้อนี้ได้ขนมจีนครับได้ข้าวปุ้นพี่น้องน้ำยาปลาเมียเฮ็ดไห้กับลูกชิ้นปลาพี่น้องใส่บักพริกป่นหลายๆมาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆเลยเนาะ มาพี่น้องสิเปิดคำแรกเลยครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาไม้มาเด้ อือหือ อืม นัวแห้งพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาปลา กำลังร้อนๆอยู่เลย มื้อนี้ลืมเอาไม้มาพี่น้อง อาจสิบ่ค่อยได้ยินเสียงในเด้อก็สิมีเสียงรบกวนหลายแหน่ขอโทษขออภัยหลายๆครับ พี่น้อง โอ้แซ่บแน่พี่น้อง ลมเย็นดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง แดดกำลังสิตกพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วครับ พี่น้องทำไมใหญ่เนาะ เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้คลิปมันสิยาว มื้อนี้ก็ลากันไปซ้ำนี่ <coughs> ก็ลากันไปเพียงซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแหน่เด้อสวัสดีครับ